สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน map Desert อะไรสักอย่างนะครับ ก็เหมือนว่ามันจะเป็นแบบ map หาของนะ เราก็จะมีพลั่ว แล้วก็ ที่หานะครับ เอ้ยผมว่าผมควรลดเสียงนะ เสียงมันน่าจะดังเกิน แล้วก็ โอเค ของที่อัปเกรด แล้วก็เอ็กซเรย์นะครับ โอเค เอ็กซเรย์ขายครับ แล้วเรามาหาของกันดีกว่า โอ้โห ปกติถ้ามันมีของมันจะเสียงไงอุ้ย เราต้องขุดนะครับ โอเค มันแอบฟิตนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันจะรี มันว่ามันจะรีแบบทะเลทรายนะ โอเค นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขึ้นไปด้านบน นะ ลองหาใหม่อีกรอบนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเค ทำการขุดครับ เอ้ย โอเค แม็กพาวเวอร์ นะ โอเค น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นะ ลองขุดให้มันแบบทั่วๆ เฮ้ย แย่งของอ่ะ แย่งของไม่ดีเลยเนี่ย โอเคครับ ว่าจะมีคนร่วมอุดมการณ์แล้วนะ โอเค มา แม็กพาวเวอร์ เฮ้ย มันต้องลึกขนาดไหนเนี่ย อุ้ย ใครได้อะ โอ้โห เพื่อนได้ โอเคครับ หลังจากที่ผมครับ กลายเป็นกีฟรีเต็มตัวนะครับ เนื่องจากโดนแย่งของมานะ ผมยังต้องไปหาที่อื่นนะ ที่แบบ อยู่คนเดียวนะครับ โอเคฮะ เริ่มหา อุ้ย ของระดับสีฟ้าว่ะ แต่ถ้าเกียเจอเรนโบว์อ่ะ โอ้โห มาครับ ขุด มา แม็กพาวเวอร์ 51 กิโล หวานเจี๊ยบเลยดิแบบเนี้ย โอ้ ของสีเทา ของผมเนี่ย มา แม็กพาวเวอร์ แล้วก็ที่บ้านฝนจะตกกันนะครับ มา แม็กพาวเวอร์อีกรอบ ได้หมวก มีของไหม โอเค น่าจะไม่มีครับ หาต่อ อุ้ย ของระดับสีเขียว มา แม็กพาวเวอร์ โอ้โห ขุดแบบเบาๆ แต่กี้ก็พลาดนะครับ สมาธิสั้นเกิน เพราะว่ามันลึกกันแน่เลยวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ พวงมาลัย พวงมาลัยรถอ่ะ เอ้า โอเคครับ มันผมว่า ผมน่าจะโดนหลอกครับ แต่เครื่องหาของครับ เคสีเขียวไปแล้ว มาเฮ้ย powerful ว่ะ อ่ะ เอา max power max power โอ้ powerful อยู่แล้ว max power max power โอเค มา ขุดไป อุ้ย เหมือนอันนี้จะลึกกันเนี่ย อ้าว อันนี้สมาธิสั้นอีกแล้ว max power ไป โอ้ต้องลึกขนาดไหนเนี่ย เอ้ย ผมว่าลึกเกินแล้ว แม่ไม่น่าใช่ละ หาไหม มันอยู่ตรงนี้จริงดิ โอเคนะครับ เราจะขุดต่อนะครับ อุ้ย max power โอ้ บาเรียว ถัง เจขึ้นไปดีกว่าครับ เฮ้ย มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์วันนี้ไม่ดีนะ เราจะช่างมันนะครับของสีเขียว อุ้ย สีแดง สีแดง โอเคนะครับ ตะกี้เราเจอสีนะ น่าจะเลิกอยู่พอสมควรครับ เอ้ย power max power ครับ มาแต่นะขุดเรื่อยๆ ขุดเรื่อยๆ max power อีกแล้ว ลึกแล้วจังหวะนี้ ลึกแล้ว มา max power อีกรอบ ไปนะครับ ต้องการใช้สูตรโกง Roblox นะ โอเค ใช้ไม่ได้ เอ้ย max power เดี๋ยวไปเช็คกัน อยู่ไหนเนี่ย ตะเกียสีแดงอ่ะ สีแดงตรงนี้เหรอ สีแดงตรงเนี้ย โอเคมา max power อีกรอบครับ สีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ power full เฉย max power max power โอ้ power full แล้ว เพชร77กิโล เราทำการกลับเลยครับ หมายว่าต้องเดินกลับนะ แล้วเดินมาอย่างไกล เรือรบสี่ไออันนี้ครับ เครื่องบินนะ จรวด เดี๋ยวนะ ทอมอยู่ไหนอะทอมฮาร์ดี้อะเพราะว่าผมไม่จะเดินมาจากทอมนะครับ ทอมน่าอยู่ตรงนั้นมั้งอ๋อ นี่ไงทอม โอเค โอเค ทอม ทอมเป็นคนแก่แล้ว โอเค welcome to นี่ครับ Desert Detectors อะไรสักอย่างนะครับ โอเค โอเค sir go out to the desert โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำภารกิจหลักนะครับ ขอขายของก่อนเถอะคือแบบได้เพชรอะนะ diamond 77อันโคตรใหญ่ อันโคตรใหญ่จะไม่กิฟนะครับ เราจะขาย ฮัลโหล ขอถามราคาเลย อันนี้ต้องแพง โอ้โห อย่างแพง งั้นเราขายได้หมดเลยนะครับ Sell my inventory ครับ 1,700นะครับ ต้องการอัปเกรดนะ เราจะซื้อพวก ดีๆนะครับ ไม่ใช่แบบโสกังอะไรแบบเนี้ย อันนี้ดิครับ โอเคครับ เราซื้อพวกมาแล้วนะ ใช้ยังไง Open Click Pack Gear Pack โอเค Pack Gear ครับ เราใช้นี้แทน โอเค นี่มันจะขายที่คุณนะครับ เราต้องไปหาเครื่องสแกนนะ แล้วไอ้เครื่องสแกนเราจะซื้อได้จากไหนอ่ะ อยากซื้อเครื่องสแกนตอนนี้อ่ะ หรือว่าร้านนี้เขาจะขายเครื่องสแกน โอ้ ขายตัวนี้ที่ผมไม่เห็น มันต้องเอาแบบ copper เหรอ เดี๋ยวนะ ขอดูขอแต่เนี่ย ระยะ อันนี้ระยะสูง อันนี้แบบ โอ้ ดู golden เลยดีกว่าครับ โอ้โห แบบดีเลยอะ golden อะ โอเคนะครับ ว่าเอานี้ไปก่อนนะครับ แม้เราจะรวยนะครับ แต่ก็ต้องใจเย็นนะครับ ต้องไปที่ไม่ใช่ book pack นะครับ โอเค แล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆคนนะครับ เวลาหาของคือแบบ ถ้าเราเจอของโหดน่ะ หลายตัวแค่นั้นแหละครับ อะไรวะเนี่ย ลองคุยดูนะครับ แท็กเตอร์เหรอ โอเค เราลองกด yes เลยนะครับ โอ้โห สามารถซื้อแท็กเตอร์ได้ว่ะ โอเคครับ ต้องซื้อแท็กเตอร์โสกังก่อนนะครับ ครับ โอเคครับ คุณแล้วอย่างแรง ครับ แล้วก็ถือนี้นะครับ คิดว่าสแกนได้ไหม ผมคิดว่าบนนี้ไม่น่าจะสแกนได้นะ เนี่ย เราจะไปทิศ N นะ ผมมีความเชื่อมั่นกับทิศ N นะ อู้นี่ไง โอเคครับ ทิศ N มันมีของ แล้วขุดเลยครับ powerful ขุด โอ้โห แล้วขุดอย่างลึก มา powerful อีกแล้ว เอ้ย powerful อีกแล้วครับ ขอแบบ max power ขุด เฮ้ย อะไรอ่ะ this คือ จานดาวเทียม โห นาซาต้องเข้าผมแล้วล่ะ คือแบบต้องขอซื้อต่อแล้วปะ อุ้ยแล้วแบบนี้มี ไอ้เขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงครับ ฟิสิกส์นะ กดฟิสิกส์ หาต่อครับ เราเชื่อในทิศ N นะครับ โอ้โห ทิศ N จริงๆครับ อุ้ย rainbow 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 six rainbow six ตรงนี้ max power เลยแค่นั้นแหละ มาดวงเป็นดวง ดวงดีเป็นดวงดี แล้ว max power อีกรอบ ขุดโบ๊ะ max power อีกดอก มา เริ่มเก่งแล้ว เริ่มช่ำแล้ว max power โอ้ max power อีกแล้วครับ โอ้ max power อีกแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ max power powerful สิ โอเค ผมเริ่มพูดมั่วนะ ยิ่งเล่นยิ่งรั่วครับ ขุด โอ้โห แล้วดู คือแบบ ใครนะครับที่อยากจะมีรถถังเหมือนผมนะ ก็แบบให้เล่นแบบนี้นะโอเค ต้องถ่ายไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถถังเก่านะครับ ก็แบบ มีมูลค่าเนาะ โอเคนะครับ เอานี้เอาไปอวดเพื่อนนะครับ โอเค แล้วก็ขุดต่อครับ โอเค ตะกี้ทำบั๊กกันแล้วครับ เป็นบั๊กนะ เอ้ย ไม่มีของอ่ะ ไม่ เริ่มไม่มีของแล้วเนี่ย อันเนี้ย อุ้ย ของสีทอง ผมบอกเลยมันมีของ ทิศเอ็นอะมันมีของ max power ไปดิ max power ไปดิ max power อีกดอก มาเริ่มช่ำ เริ่มช่ำ เริ่มชอง max power ไปอีก powerful max power ไปอีกดอกมา ขุด เฮ้ย เริ่มลึกละ เริ่มลึกละ มาดิ เริ่มลึก เริ่มลึก เฮ้ย มาใช่ไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบมงกุฎของ ฟอสซิล แคปไปอีกดอกครับ อันนี้จะเป็นปกคลิปนะครับ โอเค ครับ หาของต่อครับ เอ้ย เกม เอา เฮ้ย ได้ของดีเกมค้างเลย โอ้ย ของสีแดง ผมบอกเลยทิศเอ็นมันมีของเนี่ย คือเนี่ย ถ้าเกมนะครับ ยังไม่แก้บั๊กเนี่ย ผมบอกตรงครับ ผมอาจจะแบบมหาเศรษฐีในแบบนี้เลยก็ได้นะ คือแบบรวยง่ายจัดอะ คือแบบแค่มาทิศเอ็นนะครับ โอ้ย หวานเจี๊ยบ โอเค มา เราหาต่อเลยครับ คือแบบ ขอสัก4ชิ้นแล้วกัน รถแล้วเนี่ย รถแทรกเตอร์กลับมาครับ มา ผมบอกตรงนะ speed มันน้อยตรงไหนครับ คือแบบโคตรแรงไง เออ เชื่อละ speed มันน้อยจริง โคตรช้า โคตรเต่า เอเลี่ยน อเลนดิ อเลน อะ อเลน ผมดูเรื่อง Invisible นะครับ ผมเลยจักอเลนนะ ฮะ แล้วเรามาคุยกับ วายานะครับ They're not happening เนี่ย Where is this green guy ใครคือ ฮะ จะบอกนะว่า ไออาเลน นี่ไม่ใช่มนุษย์เหรอ อันนี้เป็นเอเลี่ยนนั่นเนี่ย นี่ไงเอเลี่ยน โอเคครับ คือผู้ชายคนที่ชื่อวายาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เห็นผู้ชายสีเขียวนะครับ ก็คือผู้ชายสีเขียวคนเนี้ยน่ะ คือเอเลี่ยนนะครับ มาครับ แทง how much โอ้โห ยิ่งกว่ารวยอีก ยิ่งกว่ารวยคือรวยครับ มาขายเลยแค่นั้นแหละ คือรวยอะแบบหวานเจี๊ยบ โอเคครับ มาดู diamond ดีกว่าครับ มา diamond เท่าไหร่ เท่าไหร่ เอา เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เอ้า diamond หาย diamond หาย เกม diamond หาย เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้ว diamond มันไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกก็วะ โอเคครับ ขายฟอสซิลนะ ขายฟอสซิล คือเรียกง่ายว่ารวยอ่ะ Money Talk โอเค เพลงนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับ เติม My Inventory เลยเลเวล5ครับ คือแบบรวยระดับสุลต่านบ้านรวยนะครับ ไหนลองคุยกับนี้ดีครับ อันนี้จะเป็นคนจากอียิปต์นะครับ limited หรอ โอ้โห แล้วขายแบบอย่างแพงอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ limited เหมือนกันว่ะ โอ้โห เป็นที่คุณนะครับ กับเครื่องหา โอ้โห map นี้ขายยับยับเลยครับ ผมคิดว่า map นี้ลุงนะ น่าจะ เป็นค่ายดูบิ๊กกระเป๋าเนี่ย ขายของมันดูบิ๊กนะ ก็ พวกสีอันเนี้ย200 speed คือแบบ โอ้สุดหล่อ เฮ้ย เอานี้ทางขึ้นผมว่า ต้องมีสักอย่างวันนี้ ต้องมีสักอย่าง สรุปนะครับ คือมันเป็นแค่ปมไม่ใช่นะครับ โอเคงั้น เราจะทำการซื้อนะครับ คือแบบรวยจัดอะแค่นั้นแหละ โอเค เปลี่ยนแพ็คก่อนนะครับ โอเค มากูได้ละ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ชีวิตจริงผมชื่อเด็กชายธีรเมธทองคำนะครับ ก็แบบ นี่มันของตระกูลผมหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็อันนี้คือ Dust Diving นะครับ โอเค เรามาคุยกับ ไอ้ Go Craft อะไรสักอย่าง โอเค Yes sir โอเค โอเค Go Craft นี่ไงครับ ของฟรีที่เราได้มานะ โอเค โอ้เกม โอเคนะครับ โอ้ มาว่ะ ทุกคนบอกว่าโกคาร์ทเนี่ยจะสามารถใช้อันนี้ได้ด้วยนะครับ ไอ้เจ้าโกไอ้เด็กเตอร์อะไรสักอย่างนะครับ โอเคแล้วรถโคตรแรง นะครับ โอเคเหมือนว่าของทิศเอ็นเนี่ยก็น่าจะดีนะครับ โอเค มา ขอดูแบบ max power ดิเผลอกด powerful อีกแล้วอ่ะ max power มันเร็วเกินอ่ะ โอ้ max power แล้ว ปุ๊บ โอ้โหเดี๋ยวฟอสซิลแล้วครับทุกคน มันต้องคุยนิดนึงนะ โอเค อันนี้7,350กิโลนะครับ โอเค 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 ผมว่าของเริ่มดีแล้ว ของเริ่มดีแล้ว เริ่มเก่ง เริ่มเก่ง ทุกคนคิดว่าจะมี part 2ไหม น่าจะมี part 2ตอนที่แบบ map อัปเดตแล้วนะครับ เราจะมาคุยกับ แอสทอนะครับ Make อะ Meteor Shower โอ้โห ในการจะสร้าง Meteor นะครับ 275 Robux นะครับ ซึ่งถามว่ามีปัญญาไหมครับ ผมเนี่ย ไม่มีนะครับ โอเคครับ โอเค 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 ดูแล้ว ดูแล้ว โอเค บอกว่ามันไปขายของนะครับ ซึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขายฟอสซิลราคา เอาไม่ใช่กิโลนะครับ 7,350 นะครับ Hello sell is this นะครับ sell this ครับนะ 2,500เท่าเดิมเมื่อเปล่าเนี่ย ไหนดูดิ ใน shop นะครับ ก็ไม่มีอะไร เมนูก็ ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ โอเค ผมคิดว่าแบบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอมาดูอัปเดตหน้านะว่าจะมีอะไร บอกตรงครับ map สนุกมากเหมือนแบบเล่นฟิตอะ เออ โคตรจะสนุก เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อยากได้ว่ะหาไงวะ เออ ก็เอาจบคลิปจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ